อ้าววงแดงอะทำไมอะ
นะโม
พี่ซัน
ใครทำใครทำหนู
โดนทำร้ายร่างกายยินดีต้อนรับ
ใครทำหนู
เขาเหมือนโจรแต่ก็ไม่ใช่โจรอ่ะ
ใครทำ
โอ๊ย
อุ้ย
เก็บเอา
อุ้ยเก็บเก็บอาวุธนะครับเก็บเก็บอาวุธหน่อยครับโอเคครับ
คือว่า
ก็รีบบึ่งมาเลยอะน้องบอกโดนทำร้ายร่างกายเนี่ย
คือ ก่อนหน้านี้อ่ะ
โอ้เห็น
ก่อนหน้านี้หนูยืนอยู่ที่หลอมเหล็กใช่ไหมเพราะว่าอีพ่อทักมาบอกว่าจะมา
เห็น
อือหือ
หาใช่ไหม
อือหือ
หนูก็เลยส่งโลไปแล้วทีเนี้ย มันแค่แบบน่าจะเฉียดกันนิดเดียวอ่ะแต่ว่าโจรเขามาก่อนอ่ะ แล้วเขาก็แทงหนูใช่ไหม
อืม
ใช่ที่หลอมเหล็กแล้วหนูก็มาฟื้นที่โรงพยาบาลแต่ว่า มันจะเรียกว่าโจรได้ไหมอ่ะเพราะว่า เหมือนเขาเอาเงินยัดให้หนูอ่ะสามแสนแล้วก็ให้พลูโตเนียมมา
ได้ครับ
คุ้นๆเหมือนเรื่องที่แม่หนูเคยเล่าให้ฟังเลยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ แต่เหมือนจะคนเดียวกันมั้ง หนูขอดูแป๊บนึง
ถ้าคนเดียวกันไม่ใช่ว่าเขาคือ
ไม่ใช่ หนูเคยสอบถามไหม
แต่หนูนัดกับอีพ่อหนู ไม่ใช่หรอแล้วแล้วพอแต่โจรมาแทน
ไม่น่าใช่หรอกอีพ่อไม่น่าจะทำร้าย
หกแปดสาม
หรอ
ร่างกายหนูหรอก
เจ็ดหนึ่งแปดที่เดียวกันครับเดี๋ยวเรา
เขาอาจจะมีวิธีเลี้ยงลูกในแบบของเขาหรือเปล่า
ใช่เลยหนูเห็นเนี่ยใส่หัวหมีชุดแดงเหมือนกันเลย
โอ้โหถ้าชุดแบบนี้หัวเดียวกันตอนนั้นเราเราหาเจอแล้วไม่ใช่เหรอว่าเป็นใครอ่ะ
ไม่ใช่หนูเคยไปสอบปากคำแล้วอะว่าไม่ใช่
สอบปากคำคุ้นๆวะ
เพราะว่าพอหนูถามว่าคงไม่ใช่หรอกเนาะไอพ่อก็บอกว่า ผมจะทำไปเพื่ออะไรครับพ่อหนูบอกเงี้ยหนูก็เลยโอเคหนูก็เลยไม่สงสัยในตัวพ่อหนูไง
หนูเชื่อคนง่ายเนาะ
ฮะ ไม่ไงพ่อหนูคงไม่ทำแบบนี้กับหนูหรอก
อะตอนนี้พ่อหนูอยู่ไหนพ่อหนูเขาพ่อหนูเขาต้องมาปกป้องหนูสิหนูโดนโจรน่ะ
ถ้าเขาจะให้ก็ต้องให้ดีๆดิ เปล่าหนูโทรไปเขาตัดสายแล้วเขาก็บอกว่า
ทำไมเขาปล่อยให้หนูโดน
อะไรเนี่ยเขาบอกว่าไปแล้วนะเพราะว่าไปหาที่ ไปหาที่หลอมเหล็กไม่เจอ
มันไม่น่าใช่นะถ้าเขาจะมาหาเขาก็ต้องอยู่รอจนกว่าจะเจอหรือเปล่า อันนี้แบบภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเลยไปหรือเปล่า
พ่อหนูอาจจะรีบก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันพ่อหนูอาจจะรีบก็ได้เก็บไม้กันก่อน
เก็บไม้
ไหน
เก็บไม้ก่อน
โอ้
เอาเหรอ ใครอ่ะ
แต่จะบอกว่าโจรก็ไม่ใช่แต่ว่าเขาทำร้ายร่างกายหนูแล้วหนูก็มาฟื้นที่โรงพยาบาลแต่เขาแบบเอาเงินให้หนูมั้งอ่ะเพราะว่าฟื้นมาอยู่ดีๆก็มีตังในกระเป๋าเนี่ยสามแสนแล้วก็
คนละคน
มีพลูโตเนียมมาอันนึงอ่ะ
อืม
อะไรนะ อืม
แต่เขาจะทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
เขาจะปล้นแต่ว่าเขาบื้อหรือเปล่าเขาแบบไปลากของช่องตัวเองมาใส่ช่องเราเขาอาจจะ
หรือว่าจะขับรถไปหน้าสอนอเนี่ย
ใช่หรอ
บื้อก็ได้นะอาจจะเป็นโจรที่บื้อมากๆเลยก็ได้นะ
ว่าไงนะว่าไง
อ๋อ
เราขับรถไล่เคสอยู่
จะตามตัวเขาเจอไหมแต่หนูแบบเห็นเขาขับมา
หนู ก่อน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 ที่หนูสลบหนูจำได้ไหมว่าเขา
ตลอครับไปด้วยครับ
ลักษณะยังไงหน้าตาหรือว่าสีผม
แบบ ตอนขับเข้ามาหนูเห็นห่างๆตาว่าเขาใส่ชุดสีแดงๆอ่ะเป็นแดงๆแล้วก็ หนูวางโทรศัพท์ลงหนูเห็นเขาใส่หน้ากากหมีอ่ะ
หน้ากากมีด้วย
หน้ากากหมี มีผมแทมแทมหรือเปล่า
อืม
แล้วสีผมสีผมมันมันทะลุไหมสีอะไรนะสีแดงเหรอ
สีแดงเนี่ย เดียวกันเลยกับที่แม่หนูส่งมาหนูว่าคนเดียวกันแน่เลย
อืม
บอกห้านี่ยายกูเห็นเด้อว่ามันเป็นไผ จะไปกระทืบเบิ้งหอดหมองคักๆเบิ้งนี่
เอ้ยดีๆก็ไม่ได้แล้วต้องปล้นเนาะ
เออ ให้ดีๆก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่นี่ต้องมาทำร้ายร่างกายกันก่อนนะ
ทำไม น้ำโมดีจังเจอโจรแบบนี้พี่เจอโจรทีไรพี่หมดตัวทุกทีเลย
แสดงว่าเขาโจรแบบนี้เขากลับตัวกลับใจตอนแรกเขาแบบ
เนาะ
ตอนแรกเขาแบบอยากจะมาปล้นแหละแล้วเขาปล้นจริงๆแล้วเขาเห็นว่าเราไม่มีอะไรเขาเลยสงสาร
เขาเห็นเงินในกระเป๋าเรามีอยู่ยี่สิบสองบาทเขาก็เลยยัดให้แทนหรือเปล่า
อ๋อ หนู โอ้โห หนูไม่กล้าแจ้งความแล้วเมื่อกี้อ่ะคืองงเลยกูต้องแจ้งความว่าอะไรเขาเอาของให้กูเหรอ แต่เขาทำร้ายร่างกายหนูก่อนอ่ะ
แจ้งความทำร้ายร่างกายสิ
อืม ไปแจ้งความทันไหมอ่ะ
กี่นาทีแล้วนานหรือยัง
เอ้า
ยัง
ชั่วโมงเดียวอ่ะ
สำหรับพี่
ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
ไม่แต่สำหรับพี่พี่จะไม่แจ้งความเขานะ
อืมหนูก็ว่าจะ
แจ้ง
เพราะว่า
ไม่แจ้ง
ความ
เรา
ความ
อ่ะแจ้งความจะได้หาตัว
เหมือน เขาเขาอาจจะแบบ เขาอาจจะแบบหวังดีแต่ผิดวิธี ไปหน่อยอ่ะ
ใช่หรอ
อืม เหมือนเขากำลังจะแบบเหมือนเขาจะทำอะไรให้เราสักอย่างแต่เขาทำผิด
โอเค
ไม่แต่คือแต่คือทำร้ายร่างกายสลบมาระหว่างนั้นสลบนะโมก็จำอะไรไม่ได้ถ้าเกิดเขาทำไม่ดีมีลายนะโมอ่ะ
วิธีไปหน่อยอ่ะ
จริงหนูไม่รู้ตอนสลบหนูโดนอะไรบ้างเนี่ย
เขา หรือว่าจะโดนขัดขืนแล้วก็เป็นไป
โอ้โหแล้วเราแต่งตัวแบบ
ฮะ
ได้นะ
นี้
เอาก็นะโมก็จำไม่ได้นี่แล้วแล้วทำไมแล้วทำไมเขาต้องให้เงินตอบแทนด้วย
น่ากลัว
อันนี้ก็น่าคิดอ่ะ
มันก็จะแสดงว่ามันต้องใช่ไหมแสดงว่ามันก็ต้องมีเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้
เราควรแจ้งตำรวจนะเนี่ยน่ากลัว
ใช่แน่ๆเลยหนูไปต้องไปตรวจร่างกายหรือเปล่า
ไม่ไปหาหมอตรวจร่างกายก่อน
มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้เสมอนะ
ต้องไปหาหมอไหม
เราต้องไปหาหมอใช่ เดี๋ยวพี่พาไป
อันดับแรกต้องให้หาหมอให้หมอเช็คก่อน
ได้
คุณหมอ
ครับ
คือน้องหนูโดนทำร้ายร่างกายมาสลบจำอะไรไม่ได้คือไม่รู้ระหว่างนั้นเขาโดนทำอะไรบ้างช่วยตรวจร่างกายน้องน้องของหนูหน่อยได้ไหมคะ ตรวจแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมอ่ะ
อันดับแรกอันดับแรกต้องให้คุณหมอเช็คก่อนว่า
เออซุกซอกซุกมุมเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
ร่างกายผิดปกติหรือเปล่า
ใช่ในระหว่างที่สลมอืม
สมองยังดีอยู่หรือเปล่า โดนตีหัวหรือเปล่านะโม
ไม่แน่ใจ
โอ้
คุณคุณหมอคะ
อ่ะ
ครับ
คุณหมอรบกวนเช็คเช็คสุขภาพร่างกายของน้องสาวหนูหน่อยได้ไหมคะเมื่อกี้
เพราะว่าถ้าน้องหนูมีมลทินขึ้นมามันจะเป็นเรื่องนะคะ
ก็ ดูดูปกติดีนะครับ
ไม่ครับต้องต้องเช็คให้ละเอียดครับต้องเช็คให้
ปกติดีทุกอย่างเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ละเอียดอันนี้ยอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้
ถ้าถ้าปกติทุกอย่างพี่ว่าคงไม่ใช่แล้วแหละแสดงว่าเขาแบบ
ไม่คุณหมอยังไม่ตรวจเลยดูอะไรเนี่ยใต้ร่มผงร่มผ้ายังไม่ตรวจดูเลยถ้าเกิดเขาทำอะไรกับนิ้วเท้านะ
หรอ
หนูต้องถอดก่อนไหม
โมใครจะรู้ ใช่หนูต้องถอดรองเท้าดู
ได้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 
ถอดรองเท้าอ้าว
<laughs> เออดีเว้ย
อ๋อ
ฮึบฮึบ
อันนี้เรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะคะคุณหมอช่วยช่วยหน่อยได้ไหมคะ
อืมไม่มีเท้าอีกทีเนี้ย ใส่ดีกว่า
คือคือมีคุณหมอคนไหนที่แบบพอจะตรวจให้น้องหนูได้ไหมคะแบบ
น่าน่าจะหมอ
มันค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะ
อ๋อน่าน่าจะหมอปีเตอร์ครับแต่หมอ
เออแล้ว
หมอปีเตอร์ล่ะคะ
ปีเตอร์ไม่อยู่
แล้วเขาไปไหนอะ
คือ
ใช่
คะ
หนูกลัวว่าหนูกลัวว่าเหตุการณ์เหตุการณ์เนี้ยค่ะถ้าแบบมันยืดยืดเยื้อหรือว่าระยะเวลานานไปกลัวจะแบบมันจะไม่เป็นผลนะคะใช
เดี๋ยวมันจะร่องรอยมันจะหายไปนะคะ
่
เราเราไม่ได้ถ้าป้าผมไปเล่น story อยู่ไม่อยู่อ่ะ
รอได้ค่ะรอได้หนูคิดว่าประมาณ
โอ้โหแป๊บนึงนะ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่จะตัดสินใจให้หนูเองนะ
คดีน่าจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ได้
โมคือณตอนเนี้ยคุณหมอไม่สามารถตรวจร่างกายเราได้ใช่ไหม
อ่าฮะ
เราต้องไปแจ้งความก่อนกับสิ่ง
ป้า
ใช่เราต้องแจ้งความ
ที่เราเกิดขึ้น
ไปแจ้งความก่อนใช่ไหม
ป้าป้า
ใช่
ใช่เพราะเราโดนทำร้ายร่างกายไงแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำมามาคุยตรงนี้มาคุยตรงนี้
มีมีคนรอ ลีโอลีโอ
ได้
มีคน
คือเราคือเราอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงินที่เขาให้มาหรือของที่เงินให้มามันเป็นของที่ดีหรือเปล่าหรือเขายัดเยียดหรือเป็นเงิน
ใช่
ถ้ามันเป็นของโจรทำไงอ่ะถ้าเกิดเจ้าของ
ของโจรหรือเปล่า ถูกไหม
รอไหวไหมรอไหวไหม
เขามาทวงเนี่ย รอนานไหม
ถ้ามันเป็นของโจรล่ะเราจะทำยังไงเรารับซื้อของโจรเราผิดกฎหมาย
ถ้าเขาปล้นคนอื่นมาแล้วเอามายัด
โอเค
เลยนะ
เราอ่ะ
เราโดนจับเลยนะ
อีกสักพักหนึ่งอ่ะป้าไม่ว่างนะ
โดนจำคุกด้วยนะรู้ไหม
แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
เราไปแจ้งความก่อน
ครับ
ต้องไปแจ้ง
แจ้งความ
ต้องไปแจ้งความใช่ไหม
ความ แล้วเดี๋ยวเราต้องมาเอาใบรับรองแพทย์
เราเราต้องแบบเราไม่ได้ไปแจ้งความเราต้องไปปรึกษาว่าเหตุเราต้องแบบไปลงลงเอ่อบ
บันทึกปัระจำวัน
นทึกประจำวันก่อนว่าเออเนี่ยคุณตำรวจคะคือวันเนี้ยเหตุการณ์ที่หนูเจอก็คือแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยนะโมแล้วถ้าเกิดเรา
โอเค
แค่ไปลงบัน
โดนโดนแบบว่ากระทำชำเรามาเนี่ยแล้วแบบว่าแฟนหนูในอนาคตอะแล้วแฟนหนูในอนาคตจะรับได้หรือเปล่าหนูต้องมีใบรับรองแพทย์นะ
บันทึกประจำวันก่อน อุ๊ยเราพูดแบบนั้นไม่ได้ซันนี่ ไม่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  ไม่ซันนี่ซันนี่เราพูดแบบนั้นไม่ได้พอน้องจะไม่ได้เลยเพอน้องน้องโดนตีหัวเราสลบไปใช่ไหม
ใช่ไงถึงถึงบอกว่าต้องไปตรวจร่างกายไงต้องตรวจร่างกายเก็บเอาไว้
ยินดีต้อนรับ
พี่บอกแล้วไงว่าเวลาไปไหน
หรือเปล่า
โห
มาไหนห้ามไปคนเดียวหนูยังเป็นเด็กอยู่
โอเค ทีหลังหนูต้องหาคนไปด้วยใช่ไหม
ใช
หนูขับรถซอย่เปี่ยวใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ มันเป็นที่หลอมเหล็กอ่ะ
ยินดีต้อนรับ
โอ
มันเป็นในซอกใน
ที่หลอมเห้ล็กโคตร
ตรงนั้นมันไม่มี
ซอย
เปรียวเลย
ใครไปเลยนะโจรเยอะจะตาย
โอเค ทีหลังหนูจะไม่ไปคนเดียวอีกแล้ว
หนูไปทำไมตรงนั้นวันนี้อ่ะ
หนูไปทำงาน เพราะ ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยอยู่ดูแลหนูก็เลยต้องดูแลตัวเองไปก่อน
อืมหนูเรียกป้าเลยโอเคไหมทีหลังล่ะ
ผมไม่รู้สึกว่ามันแรง
ได้เลย
อย่าเรียก
เลยสองถึงเจ็ด
มารับหน่อยอยู่โรงพยาบาล
แม่เรียกป้า แม่ที่แท้จริงของเองอาจจะเป็นน้ากัปตันก็ได้
ใช่อยู่โรงพยาบาล
ยินดีต้อนนะกับตันอยู่ไหมอะ
ทำยังไงดี
I believe I can fly
คุณน้าก็ไม่อยู่
เออไม่มีใครอยู่เลี้ยงกูเลยสักคนหนึ่งดีเว้ย
พี่ก็ว่ามีเหตุการณ์แบบทะเลาะวิวาทหรืออะไรพี่ก็แบบ
ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ผมอยากเห็นคนไทยบินได้
รีบมาเลยแต่พอถ้าแบบเป็นแบบนี้พี่ก็ไม่โอเคเพราะพี่ก็กลัวว่าสิ่งที่เขาให้มันเป็นของโจร
พี่เท็ดดี้ แต่ผมจูงพี่กลับนะเข้าฝูง
ใช่หนูกลัวว่ามันจะเป็นของโจรนั่นแหละ
โอ้โห
น่ากลัวเกินไป
ไอไอจูรู้จักใช่ปะจุดจุดเดิมจูไอหยิก
แล้วเราต้องไปไหนต่อ
ไอหยิกไอหยิกลืมลืมลืมมึงลงก่อนดี
พี่ว่าพี่ว่าเดี๋ยวซันนี่ซันนี่พานะโมไปนะพาไปที่
ไอ้ที่เดือนเลย มึงลง
อ่า
โรงพักนะเพราะ
ก่อน
เดี๋ยวไปปรึกษา
ว่า
เดี๋ยวขึ้นมาพี่
คุณตำรวจดีกว่า
ได้เลย
ไม่ไปไปไปเอ่อไปลงบันทึกประจำวันว่าเออเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาพี่
ยังอยู่พี่พี่พอสพี่พอส
เหตุการณ์มันนะ เป็นอย่างแบบนี้
อืม
โอเคไหม
ได้
หนูไปปรึกษาตำรวจก่อนหนูห้ามแจ้งความเขาก่อนนะเผื่อเขาหวังดีเราก็ไม่รู้แต่ว่าเขาอาจจะหวังดีผิดไปหน่อย
อ๋อ
ชุดเมื่อกี้หรือเปล่าสีแดง
อ๋อ ไหนอะ
ฮะ ชุดเมื่อกี้หรือเปล่า
ชุดแดงๆไหนอะชุดแดงๆไหนอะ
ชุดแดง
ซันนี่
ไหนอะ
ๆเอ้าเขาเข้าไปนอนเตียงอ่ะ
ๆรอกัน
อ้าว
ก็ผ่อนนะนะวันเดียวได้นะ
นะโมนะ
กลุ่มใจ
วันเดียวครบไปนะ
โมให้
จริงๆครับ
พี่พี่ต้องไปทำงานด่วนพี่มีธุรกิจต้องรับผิดชอบ
ได้เลยเอาไว้เจอกันครับ
โอเคเดี๋ยวมีอะไรหนูก็แบบเรียกแก๊งเรียกอะไรได้เลยนะในดักแชทอะ
แต่เราเขาวิ่งออกมาชุดแดงแดง
ได้เลย
เรียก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 แก๊งเลยเหรอ
หรือว่าโทรมาหาพี่ส่วนตัวเลยก็ได้
ได้เลย
เพื่อนเพื่อนฝากฝากฝากหลานด้วยนะ ฝากน้องด้วยนะ
ได้
โอเคไหมฝากแบบไปบันทึกประจำวันที่ตำรวจก่อนแล้วก็เดี๋ยว
ได้
พอบันทึกอะไรเสร็จแล้วก็มาหาคุณหมอปีเตอร์นัดคิวยัง
นัดแล้วนัด
ฮัลโหลครับคุณหมอ
นั่นแล้ว
แล้ว
ว่างว่างคิวกี่โมงเหรอคะคุณหมอปีเตอร์อะ
ครับ ว่าป้าบอกมาว่าสักพักหนึ่งอ่ะป้าพูดแค่นั้นอ่ะ
นัดคิวให้หน่อยครับ
เออนัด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 ให้หน่อยนะคะขอรัดคิวหน่อย
สักพักไม่ได้ นัดคิวหน่อย พอดีเดี๋ยว ธุระเยอะครับต้องไปลงบันทึกประจำวันก่อนด้วย
ได้หน่อย
ขอบคุณครับยังไงฝากฝากน้องด้วยนะคะเออโหลเพื่อนเพื่อนพาพาน้องไปบันทึกประจำวันเสร็จแล้วเพื่อนก็พามาโรงพยาบาลนะ
ได้ ได้ครับ
นี่ไงชุดแดง
คนนี้เหรอคนนี้หรือเปล่า
ใช่ปะเนี่ย ใช่เลยให้ของด้วยน่าจะเป็นซานต้าด้วยเนี่ย
ใช่ไหม ใช่เหรอเขาเขาอันนี้หรือเปล่า
พี่ชายก่อนหน้านี้พี่ชายไปไหนมาเหรอ
โอเคเคลียร์เลยนะฮัลโหล
อะอะไรนะครับ
ก่อนหน้านี้พี่ชายไปไหนมาเหรอ
ปะ
โอ้สงสัยน่าจะจำผิดคนละครับ
อืมน่าจะจำผิดคนเหรอ
น่าจะจำผิดคนละครับ
เพราะแต่ง
ๆคน
ไม่น่า
ตัวไม่ค่อย
นะ
จะใช่
เด่นเท่าไหร่
อืมแต่งตัวไม่เด็ดเลยอันเนี้ย สีแดงมองไม่เห็นเลยจริงๆ มองแต่ไกลก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นซานต้า
น่าจะผิดคนละครับ เป็นโอ้โหสวยละ
แต่ผมขอขอขวัญหน่อยได้ไหมครับผมพอดีเดี๋ยวจะเอาไปแจกคนอื่นต่อ
โอ้โห
อันนี้ซานต้ายังลอยกระทงอยู่เลยอะ
โอเค
ลอยครับ ต้องลอยครับถ้าไม่ลอยนี่ไม่มีกินแล้วครับ
อย่างนี้ผมขายแฟชั่นเอาไหม
ต้องแจกหรือเปล่าคะเป็นซานต้า
เราว่าเราต้องออกจากที่ตรงนี้ก่อนดีกว่า
เอางี้ครับ เอางี้เอา
เหมือนโดนปอกลอกยังไงไม่รู้
เอางี้ครับถังในมือเนี่ยครับขายครับไม่มีตังค์กินแล้วครับ
โอ้โห
เอาไปขอตังค์ดีกว่าครับถังในมือเนี่ย
โอ้โห
ขอได้นะครับว่างั้นผมขอตังค์หน่อยได้ไหมครับ
<laughs> ไปดีกว่า ไปกันไปโรงพักกัน
ไปเลย อย่ากังวล หน่วงหน่วงมาก หน่วงอะ หน่วงมากเลยแป๊บนึงนะ
นี่ค่อยๆเข้า
ขอเปิดไอ้นี่ก่อน
โอ้แต่ไม่มีตำรวจโอ้ตายแล้ว จะต้องไปสอนอทะเลทรายหรือเปล่า
ตอนน่าจะมีเคสเยอะอะวันเนี้ย
ไม่มีตำรวจต้องไปสอนอทะเลทราย
โอ้ my god
โอ้น้อง
ว่าไง
เอาคืบหน้ายังไงยังไงก็บอกพี่ด้วยนะพี่เป็นห่วง
โอเค
ได้เลย
กำลังไปหาตำรวจ หัวจะปวด
หัวจะปวดเหมือนกันเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ละวันน่ะ
<laughs> ไม่มีดีๆเลย
เพื่อไอ้อย่างนี่ <coughs> ไปกับเขา
โอ้ยยังไม่ได้ขายของในตู้
เดี๋ยวต้องรอฟ้องแม่ก่อน หนูจะรอฟ้องแม่ แม่ต้องรับรู้เรื่องนี้
แต่แม่ก็จะบอกว่า <laughs> สมน้ำหน้า แม่ก็โดนเหมือนกัน
ไม่ ทิ้งฉันไปม
แต่แม่เราหายไปไหนไม่รู้เนี่ยไม่เจอเลย
ีเขา ไม่เจอเหมือนกันไปไหนก็ไม่รู้ไม่เนี่ยแบบไม่เลี้ยงไม่อะไรลูกเลยสักอย่างหนึ่ง
กับตุงกับตันนะแต่ละคน
ยินดีต้อนรับ อย่าทิ้งฉันไปมีเขา ไม่ผิดหรอกที่เราไปกันไม่ได้
<laughs>
ครับขอโทษครับขอโทษครับ
เต็มคาราเบลเลย
ไหนอ่ะ
เอ้าพอเรามาปุ๊บตำรวจหายปั๊บ
หายหมดเลยอ่ะ
ว้า เขาน่าจะยุ่งตอรี่กันหรือเปล่า
ใช่ ไม่เป็นไร ช่างมัน
เราตรวจร่างกายพอ
ใช่ เดี๋ยวหนูก็ต้องบินแล้วเนี่ย
หนูจะบินไปไหน
ก่อนบินต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก โอ้
หนูจะบินไปไหนไปเป็นหมอเหรอ
ใช่
อืมไม่มีอะไรทำเลยอยู่เนี่ย แต่ถ้าไปก็ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ
ไม่มีใครอยู่หรอ
ใช
อันนี้มั่นเป็นเดือนแบบเดือนธันวาแล้วไง ทุกคนก็ต่างแบบไปเที่ยวพักนั่นนี่กันอะ
ใช่พักผ่อน แต่นี่กลัวฟาร์มไม่ทันอ่ะต้องขายของเคลียร์ของกัน
โอเคเลย ทิ้งฉันไปมีเขา ไม่ผิดหรอกที่เราไป ไม่ระวังชง
อ่ะ
ขอโทษครับ
ครับครับขอโทษ
ขอโทษค่ะ
โทษครับ
ครับขอโทษครับ
ครับ
โทษครับโทษ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
พี่โดนบ่อยมากเลยอ่ะ ไดเอ็กคือเขามาชนพี่โคตรบ่อยคันเนี้ยไม่รู้เป็นไรแสดงว่า แบบว่าอีกฝั่งเขาต้องใช้สีนี้เหมือนกันแน่เลยอ่ะ
ใช่ มันก็เลยแบบแปลก
เออน่าจะใช่เพราะว่าเหมือนเขาเล่นกันรถอีกคันแบบอีกฝั่งเขาจะเป็นแบบสีออกแดงๆนิดนึง
ๆฮ่า อืมอืมอืม
โดนแบบโดนตลอดอ่ะ
จะรอดอ่ะ อย่าทิ้งฉันไป
<laughs> กดจุยไม่มีใครอยู่ ไม่รู้จะเล่นอะไรเลย
ว้าย
ไม่ชนไม่ชน
นี่นึกว่าซนตกใจเบิดกรีดไว้ก่อนอะ
กินไปก่อน
กรีดรอไง
ไปเติมน้ำมันก่อน
ไปส่งหนูที่เหล็กได้ไหมอ่ะ
ได้
โอเค
โพเหรอโพเหล็กเหรอ
โพโพ
เติมน้ำมัน
ไม่ผิดหรอกที่เราไปกัน ไม่ได้ จะขอรับมันเอาไว้
เอาไว้เดี๋ยวไปเล่นเป็นหมอด้วยดีกว่าวันนี้ว่าง โอ้เหล็ก เหล็ก มีใครเป็นหมอบ้างอะที่นู่น
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวไปหาอะไรทำมันไม่มีอะไรทำจริงๆเข้าทางไหนนี่
เหินไปเลยค่ะ รวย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 
ตามเจอกัน
ขอบคุณครับเจอกัน ดูก่อนเหลือเท่าไหร่ โอเค ไป โอ้